เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดอโนไทยจังหวัดนราธิวาสเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุบริเวณสถานีรถไฟเจาะไอร้องค่ะหลังจากเมื่อคืนนี้มีผู้ก่อเหตุขว้างระเบิดไปป์บอมใส่ฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ 31 ซึ่งเป็นชุดคุ้มครองสถานีรถไฟเจาะไอร้องตั้งอยู่ข้างๆสถานีรถไฟหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยิงตอบโต้ใส่กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นระยะ เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไป1นายถูกสะเก็ดระเบิดแสวงเครื่องเข้าที่หน้าท้องค่ะ จากการตรวจสอบพื้นที่พบสลักระเบิดตกอยู่หน้าฐานปฏิบัติการ2ชิ้นจึงรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐาน ขณะที่จังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบจุดตรวจจุดสกัดเพื่อดูแลความปลอดภัยป้องกันการเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่โดยเฉพาะเขตตัวเมืองยะลานอกจากนี้จัดชุดลาดตระเวนขนาดเล็กรถจักรยานยนต์รถยนต์ออกตั้งด่านลอยในเส้นทางย่อยรอบนอกเขตเทศบาลนครยะลาเพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ไม่หวังดีค่ะ